สบายดีจ้า ป้าลุงเบิดซุผู้ซุคน สบายดีตอนค่ำค่ำเด้อจ้า มื้อนี้แม่น้อยเพิ่นเข้าครัวเพิ่นสิเฮ็ดแกงปลากินเด้อจ้าพี่น้อง นี่ปลาหยังนี่แม่
ปลาปากไข่
ปลาปากไข่เด้อจ้า นี่สิเฮ็ดแกงกินแล้วก็
ใส่ผักกาดหินผักชีแล้วก็ผักบัว
มีผัก
ผัก ผักสะแยง
แม่น นี่ก็เป็นหม้อต้มปลาเรามีมะขามมะกอก
นี่เขาก็มีมะขามมะกอก
หมักเผ็ดพี่น้องเอ้ย หัวสิไคใบขี้หูดครบเบิดแล้วพี่น้อง
ใส่เครื่องครบแล้ว
ใส่ปลาโลปลาแดกลงไปเบิดแล้ว น้ำผุดแล้ว บัดนี้เราสิเอาปลาลงเลย
น้ำเดือดเราก็สิเอาปลาลงเลยเด้อพี่น้อง
โตบักใหญ่ใหญ่เนาะ
ไข่พร้อมแม่
นี่ บัดนี้เราสิบ่คนเพราะว่าย้านมันคาว ก็สิเอาไข่มดแดงลงเลยพี่น้องเอ้ย
ไข่มดแดงที่พ่อวันเราซื้อนำน้องพร
อือโถไปลงเลยแม่น้อย
เอาเลือกเอาไป
ผู้ไผ่เรามาสุมไผ่เขา ป๊าดโถ กดบอกๆให้ส้มพี่น้องเอ้ย
แห้งสุก
บัดนี้แม่น้อยเราก็สิเอาผักเลยจ้า
ผักรวมมิตร มีครบผักเลยสี่อย่างผักเนี่ย
เนาะ
สี่
ใส่ล้นหม้อเลย แม่น้อยเราก็สิตักเลยจ้า
ผักมาก่อนเลย
ใส่ผัก มีไข่มดแดงนำบ่แม่น้อย
อืม
หอม
หลังจากนั้นก็ตามด้วยปลา
ปลาใส่เลยบาด
ในท้อง เออไข่มัน
ปลา
โอ้ย
ลงเลยปลาไข่ปลาพี่น้องเอ้ย
แกงปลาใส่มะกอกด้วยพี่น้อง
ไข่มดแดง
ใครมันลุกขึ้นใคร
โอ้ย
อืมค่ะ
เออเบิดเลย อ่าเดี๋ยวแสบแสบ
อ่าไข่มดแดงพี่น้องเอ้ย กินนำกันเด้อจ้าแกงปลาใส่ไข่มดแดง
มันล่นละ เอาใส่หุนฮ้อนๆพี่น้อง หุงฮ้อนๆเข้ากะ สบายดีพี่น้องมามามากินข้าวแลงนำกัน
ไปดีจ้า
สบายดีจ้าป้าลุง
จะน้อยเอาข้าวน้อยหนึ่งเด้อ
หนาว
หนาวก็หนาว
อิ่มข้าวจี้โห วันอันน่ะซื้อข้าวจี้มา
เขาก็อิ่มพอดี
เด้อ
นี่กับปลาพวนนะ
เอาบอกไข่มาแล้ว เอา
เดี๋ยวปลาก่อน
เอามา เอาไข่มัน
ต้มปลาตะเพียนพี่น้องสุดยอดเลย
เอาใส่มันจะได้พอดี เนาะ
มามา
นั่นแหละของแซ่บนะคอยเอาบีออกแล้ว
อืม เออสุดยอดเนาะ เออวันนี้คง ว่าแล้ว
กล้าฝากมัน เราเอาทีหลังก็ได้หลายกว่าหมู่ เอาก็แบ่งให้เด็กๆอีกแน่แหละ
เนาะ เออ
เห็นว่าก็ได้
มาพี่น้องมาอืม
เพิ่นตักเอาทีหลังเพิ่นได้ไข่บักหลายๆพี่น้องพากันแน่บ่จัก
สุดยอดเลย มันนั้นว่าให้ข่อยอยากกินใส่กันแหละว่าซั่น
เอาเบิ่งเบิ่งอันนั้น แซ่บบ่
เสีย
อืมมาพี่น้องมา
ไข่มันน่ะมันแคบเจ้าเอ้ย อืมตักกะรดพอไอ้พักมีจะถึงตอนตักกะรด พักอันนี้ มาสิคีบให้ให้ ไปสิเอาพักแม่เอา เอาบ่ ค่อยๆเอาบ่ เอา พักเป็น พักเด้อพักพักพัก
อืม
น้องนัดเอาพักอยู่บ่ลูก
บ่
บ่
อืม
เอาบ่
ล้างเนี่ย
ต้มปลาจะไก่หมดสุดยอดเลยพี่น้อง
แซ่บบ่ อืมน้ำมันลงลงสิ ระวังก้างมันเด้อพวกเจ้าเด้อ
อืม
มีก้างได้ปลาเนี่ยนะฮะคอยอันนั้นอยู่คอยบังพื้นที่อยู่ คอยว่าอนาทีอะไรก็คอยอ้างระวังก้างมันละลายนะ
ตั้งไว้มันยังละ
บ้าอืม ก้าง
ไหน
หลาย
ปลามันคาคออย่างไรได้เขาบังห่างบ่
เออข้าวโพด ได้แล้วครับเนี่ย พอตะเพียนเป็นสีอะไรเอาละ
อืมอืมตั้งหลาย
อืม
ก้าง
อืม
ระวังเด้อ ข้าวเหนียวมันยัดใส่คอเราได้ เอาคันก้างคาคอก็เอาข้าวเหนียวใส่เนาะ
อืม
ตะเพียนมันก็จะห้อง
เปลี่ยน
เอาคนลาวห้องยังสั่ง
ปลาปาก
เออห้องคือ บาปาก มันต้องแกงปลาเนี่ย
อืม
ของกันแดด
อืม
พักกัน
อืม อืม
พักกันแย่งกันพี่น้องเลยหอมมีหุ้ยเลย มาแต่ว่าตัว มักลูก อืม
ป้าเสียงตื่นเงินเท่านี้เนาะ
อืมสนใจไปแล้วนะ
จะมาใส่ผักกัน คืออย่างอาหารเวียด
อืม
ผักกาดหินพี่น้อง
เวียดเขาให้แกงจืดซ้ำ
อืม
การที่ยินเขาแกงจืดซ้ำ
อืม
กระแยงคือกันเนาะเขาแกงจืดเนาะ
อืม
บุญทอบ้านเนาะบุญทอเขา มันกับไม่เท่าแซ่บเลยเนาะ
ใส่ผักยัง
ไปส่งนางขม ปลาคอบ้า
เออแก้ว
อืม แซ่บแห้งเหรออืมเราเนาะ
อยากกินหลายๆคน
กินลงหม้อสั่ง
ไม่เท่าก็จะว่าตอนหมอมันจังแซ่บเลยมั้งเนาะทองเนาะ มันนับมันมาหวานไม่เท่า เท่าก็เลยบอกกันหลาย
ตอนที่เขาตุ่มดู
อืม น้ำมันน้ำมันนัวเลย
เออ
อืมสมได้ใจเลยน้ำมัน เอาบานมันกันเลียวบางหนามันเลย
อืม
จับเอาจับเอาทีแรก
ประมาณกินไข่กินแสเลยเดี๋ยว
อืมขึ้นใส่ไม่ได้พันว่าภาพมาไข่มันเต็มท้อง นางบอเข่าอีกบ่เลย เอาบ่พักนะ
อืม
บ่กินเด้อ
กินแต่ผักบัว
ที่น้ำปลาเขา
อืมแซ่บ
น้ำหมักอ่ะ
มันจะเผ็ดเลย
เป็นไรอืม
เขาว่าสิ ตำมาเผ็ดใส่
อืม
บ่แม่นแกงเนาะ
อืมต้ม
แรกๆเราเคยบอกแกงใส่ปลาแดกเลย
ต้ม ต้ม ต้มส้ม
ต้องว่าว่าแกงเนาะ ทุบลงแล้ว
อ่า
ตักข้าวให้หน่อยน้องทองอยู่ใกล้
นักของนัดนะ กินข้าวเก่งเว้ยไอ้นัด
อืม
ว่าไง
เอาห่วงหนึ่ง
ๆอ๋อ
พอแล้วบ่วงเดียวฮะ เอาเอาขูดใช้อะจะเอาบ่วงเราก็ขูดรถเออ
ว่าว่า
อืม
แซ่บพริกน้ำปลา
สดน้ำแม่ลูก แห้งมีแห้งเลย
จับไปเด้อตอนปลายเด้อ
อิ่มเลย
จับจับตอนนี้ยังไข่อยู่เลยโอ้เอา จับตอนนี้ยังไข่อยู่
อิ่มข้าวจีนะทำกินของว่างได้ ข้าวจีคนละน้อย
ที่ แต่ที่ตัดหนาก่อน
ข้าวจีนะมันตัดหน้าก่อนเนาะ คันสั้นมันจะมันนาบ่ทำนี่ครับบ่
ว่ามันกินหน่อยหนึ่งเนาะ
อืม
ให้เขาลงกลกินจนบ่ได้หลาย
เออ
ตั้งก็ตอนปลาเนาะ
ลงก็ ลงก็
อยากกินค่ะ
อยากกินปลา
เบิ่งเขาจะเอาให้ครับอืมมาทอง
อืมข้างบน
น้องทองก็จะกินผักแล้วพี่น้องเลย กินแกงปลาสองมื้อนี่ซ้อนแล้วเนาะ เอา ให้มันสาใจหลดนะ น้องนะเอาผักบัวบ่เนี่ย เอาบ่นัด
พอแล้ว
ว่าแซ่บมาทองผักเนาะ
เดี๋ยวเขาเข่าไปแล้วก็เรื่องอะไรพี่น้องเนาะกินหมด
นี่ผักพี่น้องเลยนี่โอ้แซ่บนะ วิ่งมาได้ ตะวันเอาข้าวจีมาล่อกัน เขาก็เลยอิ่มข้าวจีพี่น้องเลย
อยากกินกับทอดปลาเนาะทอดกรอบๆเนาะ กินกับปลา
ทอดไปแค่ปลายเนาะ
อืม ทอดไฟหน่อย
แล้วก็เฮ็ดอันนี้เนาะ
อืม
อืมเฮ็ดอยู่ได้มืออื่นน่ะ
ไฟหน่อย
หุงข้าวเจ้าด้วย
อืม ไข่หมด มันออกสีดำ เพราะว่า
น้ำมะกอก
ถ้าน้ำถ้ามะกอกมันดำ
มันนัวใส่มะกอกพี่น้องเลย
กอกก็ใส่มะขามก็ใส่
อืมครับน้ำมะกอกน้ำบกข้าว
อืมโอเคแล้ว
เนาะ
อืม
แซ่บ อืมผักมันเลย
เออพักกันเลย
นั่นแหละผักหลายเนาะ
เออ
หมดได้ฮะ
เออ เดี๋ยวเลย
เอาผักกระตาหนึ่ง
ไปตลาดมันนี่ ยางคนละหม่อง ผมมาจ้าเอกันมีแต่ผักหัวกับผักเมียกับผัก
เนี่ย อันนั้นเขาเจนหัวเสี่ยวกับขายผักอย่างเงี้ยมันเจนหัว
อืม อืม
เออมันมันมันขายชิ้นหมู
เอ้า ไม่เจอกัน หัวกับผักเมียกับผัก
พ่อกันท่วงว่าอืมมันมันก็จอยน้อยเพิ่นว่า เอาเท่าก็ได้เฮ้ยบ่า เว้ากันเว้ากันนะนะ เฮาเฒ่าได้เฮ้ยว่ะ อยู่หลักสี่แล้วผู้ใดก็
ลาไปก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ช่องของแม่น้อย แฟมิลี่ เนี่ยเด้อพี่น้อง ลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย
บ๊ายบาย